คือปัญหาหลักของพวกเราก็คือว่าเราไม่ได้มาจาก perfect swing นะครับเราไม่ได้การที่คือไม่ได้มาจาก perfect swing ก็คือเราไม่ได้เรียนกับโปรมาอย่างเหมาะสม คือเรามีการเล่นกันเอง เอาละปัญหา fade มันจึงมีเยอะแยะไปหมด ปัญหา fade ต่อมาคืออะไรครับ เรา backswing ขึ้นไปพอเรา backswing เรียบร้อยขึ้นไปเสร็จปุ๊บพอ downswing ลงมาเป็นไงฮะเห็นไหมครับ หน้าไม้มันถูกเปิดเป็นไงฮะก็คืออะไรฮะมือมันถูกโฮมือซ้ายมันถูกโฮนี่คือส่วนหนึ่งและคือแบบหนึ่งที่ทำให้เราตีแล้วมัน fade ออกไปทางขวา หรืออาจจะเป็นสไลด์ได้บางคนนะครับ หลังจากนั้นคืออะไรแก้แม่งตรงข้ามอีกอะนะครับ ก็คือเราไม่ได้มาจาก perfect swing ทุกอย่างแก้ตรงข้ามแม่งอีก แก้ตรงข้ามยังไงเอาละโอเคเรา backswing ขึ้นไปพอ downswing เป็นไงพอ downswing มาปุ๊บเห็นไหมมือมันโฮไว้อย่างนี้ใช่ไหมเป็นไงก็เราก็หมุนลำตัวหมุนลำตัวออกหาเป้าหมายแล้วหงายมือซ้ายเห็นไหมเราก็หงายมือซ้ายเห็นไหมพอหงายมือซ้ายเสร็จปุ๊บเป็นไงส่งแม่งมาอย่างนี้แล้วเห็นไหมพอหงายมือซ้ายส่งแม่งมาอย่างนี้แล้วเห็นไหมหน้าไม้แม่ง square แล้วเห็นไหมหน้าไม้แม่ง square แล้วหน้าไม้ไม่เปิดแบบนี้แล้วเห็นป่ะถ้ามาที่มือซ้ายโฮแบบนี้แม่งหน้าไม้ก็จะเปิดทำให้เราตีสไลด์ตี fade ได้นั่นก็คือวิธีการคืออะไร แก้แม่งตรงข้ามเลย Impact ลงมาปุ๊บพอ Impact ลงมาปุ๊บก็หมุนลำตัวพร้อมกับหงายมือซ้ายปั้งแล้วหงายมือซ้าย ปั้งแล้วหงายมือซ้ายเห็นป่ะหน้าไม้แม่ง square แล้วแล้วเป็นไงแล้วหมุนลำตัวหาเป้าหมายแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นมาจบสวิงเห็นป่ะสวยงามแก้แม่งตรงข้าม